สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกมกันนะว่า ให้คุณคิดถึงคนคนหนึ่งนะ แล้วมาดูกันว่าความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรนะ เขาคิดถึงคุณไหมนะ บางคนคุณกำลังคิดถึงเขาอยู่แต่อยากรู้จังเลยว่าเขายังรู้สึกดีกับคุณไหม เขายังคิดถึงคุณไหมนะ เรามาดูกันแล้วก็มาเปิดไพ่กันนะว่าความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไร เป็นพลังงานสุ่มโดยรวมนะคะ ไพ่ใบแรก โอ้โห คิดถึงไหมเหรอ คำตอบก็คือไม่อยากจากคุณเลยนะ ไม่อยากให้คุณจากไปไหนเลย เป็นความรักเลย อยากอยู่ด้วยอะ รักมากเศร้าจังเลยที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ ณ ตอนนี้ช่วงตอนเนี้ย น่าจะคิดถึงมาก บางคนก็เศร้านะ ร้องไห้ก็มีนะ อยากอยู่ใกล้คุณนะคะ ตอนนี้ก็รอคอยวันเวลานะ ดูแล้วพัดไปที่สองก็คือ อยากให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาจังเลยนะ ก็คือว่าอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือเปล่านะ บางคนไม่ได้พูดคุยกันหรือเปล่า อยากอยู่ใกล้กัน อยากอยากอบโอบกอดคุณนะคะ ก็เป็นความรู้สึกคิดถึงมากๆเลยแหละเนาะ ดูจากพลังงานแล้วไม่ต้องถามเลยว่าคิดถึงไหม ตอบได้เลยว่ามากนะ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ไม่เปิดเผยตัวเองนะ อาจจะปิดบังตัวเอง แต่แอบหลงรักคุณน่ะนะ ก็คือว่าเขาอยู่ไกลหรือไม่กล้าเข้าหาคุณ หรือว่าแอบมองแอบส่องคุณอยู่ก็เป็นได้นะ คนคนนี้ แต่เขารักคุณ เขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนะ อาจจะเป็นคนที่ออกจากความสัมพันธ์คุณได้ อืม เป็นคนที่เจ็บปวดด้วยนะ เจ็บปวดเสียใจมากๆเลยกับอดีตกับความทรงจำ หรือว่าเขาคิดถึงคุณมากจนแบบว่าเจ็บปวดเสียใจเลยแหละนะ ก็คือแบบทรมานอะ คิดถึงแบบทรมานมากๆ อยากอยากเข้าหา อยากเจอหน้า อยากมีช่วงเวลาที่ดี เมื่อไหร่จะได้พบเจอกันนะคะ ก็พยายามทำอะไรทุกอย่างให้ อ่า ให้มันดีอะ ไม่อยากจะมีเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายอกสบายใจ เป็นคนที่อาจจะเป็น คนที่เคยมีเรื่องราวถกเถียงกันก่อนหน้านี้ไหม มีเรื่องราวที่ไม่สบายอกสบายใจก่อนหน้านี้ไหมเอ่ยที่คุณคิดถึงอยู่อะนะ ดูเขาแบบโหยหาคุณเหมือนกันนะ อยากจะไปหาแล้วเนี่ย เขาคิดอยากจะไปหาคุณนะ อยาก คิดถึงมากๆอะ บางทีอยากจะ ไปหาเลยกระทันหันเลยอะไรเงี้ย แต่ทำยังไม่ได้มั้งตอนนี้ได้แต่คิดถึงไพ่ใบแรกก็บอกว่า เขารักคุณอยู่นะ นะคะ ถ้าใคร ยัง กังวลอยู่ว่าเขาลืมคุณไปหรือยัง ดูจากพลังงานไพ่แล้วไม่เลย แล้วก็ยังยังออกไปจากความรู้สึกนี้ไม่ได้อะและยังต้องการคุณอยู่มากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกพลังงานหนึ่งนะที่เป็นพลังงานสุ่มขึ้นมานะคะ ก็ใครที่ตรงไม่ตรงก็ยังไงก็ดูแรนดอมถัดไปได้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับฟังก็คลิปนี้ขอทำเป็นคลิปสั้นๆละกันนะ มีคลิปอื่นๆที่เป็นไพ่กองสุ่มที่มันใช้เวลานานพอสมควรก็ไปติดตามกันช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะ ติดตามกันหลายๆช่องทางนะคะ มีทั้ง YouTube และ TikTok นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ